เฮ้ยอันนั้นบ่เถียงเจ้า
แม่น
พักเที่ยงนะ
อ่า
แม่นหาก็ขึ้นมา
โอ้
ข้ามไป
พักเที่ยง
พักเที่ยงเพิ่นว่า
จักเช้านะเช้าเถียงเจ้า
หลายเช้าอยู่
ข้ามไว้แม่เพิ่นว่าเอ้า เที่ยงแต่เก้ามันคือเซลงใต้มันคือเซขึ้นเหนือน่ะ อื
ลมพัดเลยลมพัด
ม อืม
เอ้ยกองมาหนีบ่นะ
แม่น
อืมอ้าวนั่งปะพากันนั่งบ่
กองไว้
บ่นั่งก็สิได้ยืนได้นี่
ยืนก็ได้แต่จ้ะ น้องคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เออ
เมื่อย
แต่เมื่อย นั่ง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวข้ามบ้านเฮาอีกแล้วโดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็มา หาสาวบุญมีอยู่ทงไฮ่ทงนาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นจังใดสาวบุญมีเกี่ยวข้าวแล้วละบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ก่อนสาวบัวก็เคยมาหาสาวบุญมีนี่ อยู่เพื่อนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บุกมาฮอดไฮ่ฮอดนาเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังใดก็เข้าไปทักทายสบายดีกับสาวบุญมีเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ อ่า ก็คือสาวบัวก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเนาะ มานาสาวบุญมีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวบุญเดี๋ยวไปหาสาวบุญมีเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นมา ทางสาวบุญมีก็ นั่งอยู่ห่ม ขึ้นมา เสมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีสาวบุญตา
โอ้ยสบายด
สีบายดี
พ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดหยังนะเจ้าเฮ็ดหยังนะ โอ้ยเลยพุ่นมาผู้ชังเจ้านี่สบายดีน้องละ
สบายดี
สบายดีดู
สบายดีนะ
เลย
สบายดีน้องบุญมีเพิ่น
มา เนาะสบายดี
โดยสบายดี
อ่าบ่เคยมา
ถูกไหมถูกหน้าเพิ่น
อืมเฮ้ยอันนั้นบ่เถียงเจ้า
แม่
แม่น
พักเที่ยงนะ
อ่าข้ามไป
แม่นหาก็ขึ้นมาพักเที่ยง
เที่ยงเพิ่นว่า
จักเช้านะเช้าเถียงเจ้า
หลายเช้าอยู่
ข้ามไว้แม่เพิ่นว่าเอ้า เที่ยงแต่เก้ามันคือเซลงใต้มันคือเซขึ้นเหนือน่ะ อื
ลมพัดเลยลมพัด
ม อืม
เอ้ยกองมาหนีบ่นะ
แม่น
อืมอ้าวนั่งปะพากันนั่งบ่
กองไว้
บ่นั่งก็สิได้ยืนได้นี่
ยืนก็ได้แต่จ้ะ น้องคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เออ
เมื่อย
แต่เมื่อย นั่งพักผ่อนก่อนเนาะเอาล่ะ
ขึ้นมา
โดย
เสมื่อยเนาะ
แต่ว่าเฮามาโดยบังเอิญบ่มีแนวมาฝากมาต้อนเนาะ
อื
โดยบ่เป็นหยัง
มมาหาทั้งน้องน้องน้องมวยเนาะเฮามาเนาะ
น้อง แม่ก็เดี๋ยวน้องบุญมีก็ได้
โดย
<laughs> น้องมวยแล้วก็แวะมานะสาวบุญมีเลยกับบ่มีน้ำบ่มีในน้ำเย็นมาผากจัก
โดยบ่เป็นหยัง
แม่น
ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสิอยู่หรือบ่
กะ มันบรรยากาศก็เย็นอยู่เนาะมื้อนี้อย่างไคแน่
แม่นเย็นอยู่
ถ้าเป็นสองสามวันน่ะโอ้ยเตียงสำนี่น่ะพ่ออย่าให้กันผู้ใด
เย็น
บ่มีลมเนาะ
แม่น
แต่มื้อนี้บัดมีลมเด้
โอ้ย
เบิดผลดีๆแล้วบ่ ยังสิตกอีกอยู่บ่ฝนเด้แม่น
แม่น คนนะ เพราะว่าค่อย
ข่อยสิข่อยข่อยนั่นเจ้าถามข่อยเองเพอข่อยน่ะเป็นนางเมฆคดา บอกเด้อเบิดฝนแหละ
ไปลงมาแต่เทิงข้างเมื่อกี้นี่ว่ะ
อื
แม่นเบิดเบิดแล้วเบิด
ม
เพิ่นว่าเบิดแล้วเพิ่นบอกเนาะน้องเหมยเนาะเอาสองคนนี่
ฝนแล้วก็ แม่นก็เป็นทางฟ้า
ยัง หลายเติบบ่
เสียเทวดา
แม่นยังหลายเติบ
อืม
ได้ปันจักเทื่อแล้วเนาะ
ยังยังบ่ได้ปั่นจักเทื่อ
อืมบ่ได้ปันจักเทื่อ
มากองไว้
ทางน้องเพิ่นก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
อันคือว่านอนไห้นอนหน้ากับนอนเถียงนี่แหละเนาะ
แม่น
อืม
นอนเถียงนี่
บ่ย้านบ่แบบเวลาลมมาแรงถึงง่ายนี่
<laughs> ก็ย้านอยู่
สีล่มเนาะ
แม่น
คือว่าแล้วบ่มีผู้เฮ็ดให้เนาะ
มันมันบ่ได้ควยโยกเยกบ่เนาะ
แม่น ก็โยกดูค่ำเอา
อืม
<laughs> ไม่
มันก็มันก็คำง่ายคำได้ใช่เนาะเว้า
แม่น
แม่นบ่ปกติเถียงนี่สิซื้อลงใต้เด้
อันนี้คือเหนือ
ไม่ก็จะขึ้นเหนือเนาะหรือว่ามันมันถึกจังว่าอ่าหน้าฝนเด้หน้าฝนลงมาทางนี้เนาะ
อืม
แม่น
แม่น
ก็บ่เป็นหยัง
มันแช่แบบนี้ได้จักปีแล้วเนาะ
ประมาณก็แต่พ่อเรายังบ่ทันได้เสียพู้นน่ะ
โอ้ก็ถือว่าหลายปี
อืม
อืม
หลายปีเติบอยู่
แม่น
เฮ้ย จะเว้าเด้ออ่าเวลาหน้าฝนมาแล้วพี่แต่วันนี้ลมลมมาเหนือเราก็ต้องลมเซใต้นั่นนี่
มันเอาดินแข็งมันก็เซบ่ได้บัด
ได้คือเก่าแหละอ้าวมันแฮงเด้
โอ้
โอ้ยก็มาหยอกทางน้องเพิ่นเนาะ
บ่หยอกน้องเพิ่นหังก็ว่าบ่คิดว่า
กินข้าวเที่ยงนะบ่นี่ฮะ
ยังทันได้กิน
ลมมันก็
ยังได้ยังแน่กินข้าวเที่ยง
ป่นกบบ่
ฝนกบ
เช้านี้แม่น
มันในกบช่วงนี้เนาะนะ
อืม
แม่น
อืมอยากเด้
<laughs>
มันกินโดนนะ
เอ้า รอไปตึกนะน้องนะข่อย
อืม
กบอยากอึดได้ยาม
แม่นแม่นมันอึดเด้อเนาะ
แม่
ยามเฮาเกี่ยวข้าวเด้
อืม
กบก็อยากมันแบบคือกระปูนี่แหละ
กระปูเจ้าก็กินกระปูว่าซะซะบัว
ปูก็ เอ้าเนาะสร้างว่าข่อยก็กินคือกันแหละเนาะ
แม่นจะมาคาร่ำให้เนาะ
ปูใส่บัวว่าให้มักทอดแม่นบ่
<laughs> แม่น
ทอดกินกับตำบักหุ่งว่ายามนี้เนาะน้องล่ะ
อืม มัก
โดย
มักข้อบ่ได้มีบ่นะ
ปีนี้มันบ่เป็น
มีบ่ อืม
ขอสิมียามนี้บ่
เอามีได้บางทีกะ
มีมีปี
แม่นแต่เก่า
มีบ่
มียามนี้ก็
มี
เกี่ยวข้าวสิบ่
มีคือกันยามนี้ก็เกี่ยวข้าวกันยังมีคือกัน
เออทางที่เจ้าสร้างว่า
แม่นอ้าวบางเทื่อบางทีก็สุกแบบ
มันงานบ่
แบบ
แม่น
กระเจ้า บิดเอาเบิดแมน
เอาบ่หมด แม่นเอาหมดเนาะแซ่บนะแซ่บบ่เนาะแฮ่
เออ
แมนมาข้อที่มันอีหยังชุก
งหวานเนาะ
มันเฉพาะชุมเจ้าจังจ้องแล้วเนาะกบบัดนี้
คักนะ <laughs> จ้อง
แต่ก่อนก็เป็นอยู่ปีนี้เนี่ยบ่เป็น
อืม เบิ่งหนึงหันฝนตกอะบ่ได้นั่นบ่
โดย
บ่ได้เปียกบ่สาวบุญมี
ก็เปียกอยู่พอดีซุ่มแหละแบบปกไว้แล้วก็
อืม
มีป่ายาง
อืมแม่น
ตุ้มใหม่ดิ
ต้นไม้ก็ได้ต้นเนาะอยู่นาเจ้าต้นใหญ่
สิมาดูบ่
เกี่ยวข้าวจะคนนะ
มื้อนี้สามคนเลย
สามคนปกติได้จ้ะ
อืม
ปกติสองคนกับแม่
อืม บ่ได้จ้างบ่จ้ะอ่ะ
แบบว่า
จ้างอยู่แต่ว่าช่วงนี้แบบบ่มีคนหั้นนะช่วงนี้
อื
หน้าภายหน้ามันเนาะ
ม
แม่น
ใครเขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวนำไปนำลาวเนาะก็ถือว่าดีใจเกี่ยวจังได
โดย อืมเกี่ยวจักจ้างจักคนว่าหั่นน่ะ
คือทาง
จ้างประมาณสองสามคนบ่วัง บาง
อืม
อืม
ก่อนชุดก่อนน่ะโดนแต่แบบประมาณห้าคน
อืม
อืม
จ้างมื้อเดียว
หลังจากเอ้ยเอาเงินมาให้นี่บ่
หลังจากเอื้อยเอาเงินมาให้เกี่ยวเราก็เกี่ยวสองคน
โอ้มีคนงานว่ะ
บ่มีคนหายากเนาะ
แม่น
เนาะ เอาบ่เป็นหยังก็เอาเงินไว้สิกินเติมพลังเฮา
หาอยู่
โดย
แม่น
อันเฮ็ดได้สิเพิ่นบ่มาเนาะ
แม่น
คือว่าได้ช่วงนี้ก็แบบกำลังเก็บเกี่ยวข้าวเนาะ
อืม
ไปก็อยากแล้วนะเบาแล้วก็
ขณะทางเบาลีเพิ่นก็ยังไปเอาไก่เนาะ
แม่น
แม่น
เพิ่นมีรถเด้คือเฮาบ่มีรถก็
แม่นเพิ่นมีรถเด้
แม่น
หาแถวใกล้ถ้าผู้ใกล้บ่มาก็คือบ่มี
มันคือบ่มีแม่
คือหน้าคือเบาดีนี่ไปเอาไกลก็เพิ่นไปรับไปส่งเด้
หมู่บ้านสายบุญของเพิ่นไปเอา
เนาะ
แม่น
ก็
ราวสามสิบกว่ากิโลเนาะ
แม่น
อืมก็เฮาก็สู้ๆไปแล้วน้องเอ้ยมันบ่ทันได้ก้อยแต่ว่าเขาก็ได้
ค่ะกลับ
โดยให้ก้อยแล้วก็มี
เอาก้อยแล้วก็มี
อืม
โดย
เมื่อยเนาะคอยนะ
อืม เฮ็ดบ่อนเดียวนี่บ่น้อง
แม่นบ่อนเดียว
อืมทันอยู่ดอกซะเนาะ ยังหลายเติบบ่
หลาย
ยังบ่ได้ไปเบิ่งเนาะ
อืม
ไปไปเบิ่งบ่ซะ
เอาน้องเพิ่นสิลงเกี่ยวอีกบ่หรือว่าแนวใด
เกี่ยว
เดี๋ยวอีก
จักหน่อยจั่งขึ้นมา
โอ้เพราะว่าบรรยากาศดีข้าวเกี่ยวเนาะ
แม่น
อืมไป
ไปสิไป
ไปไปเบิ่งทั้งน้องเพิ่นเกี่ยวข้าว
เออ
ไปเบิ่งอันอยู่ ไร่นา ของน้องบุญมีเพิ่นข้าวงามบ่ปีนี้
ใจเนาะ
ไปตรงหน้าเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ข้าวเกี่ยวเด้ออัน นี้เด้อ
โดย
อ้าแม่นเบิดบ่นี่
เอาขึ้นดอกพ่อแม่ เราเราสนุก
มี
เจ้า
มีห้วยมีห้องบ่นะลุมลงไป
อันนั้นน่ะห้วยหญ้าตัวเฮาผมมาน่ะ
มีอยู่
อืมสองห้อง
เป็นห้วยหองแดง
อืม
สองห้วย
แม่นเจ้าน่ะก็ไปเว้าข่อยว่าโอ๊ยเจ้าคือพาข่อยความคิดว่าซั่นอ้าวทันได้ฮอดงงๆก็โวยวายเลย
อ่า วายมาแล้วเรายังประมาณสิบเจ็ด มาแต่ที่ไหนสบายดีเด้อแม่กับเอ้ยเพิ่นสบายดี
สบายด
โดย
ี โดย
ทางเฮาก็บุกลงมาให้หน้าเลยนะ
โดย แม่เวียดนามอยู่กับบ่แห้ง
<laughs>
อ่าเนาะ
พอตื่นเอาตื่นเอาไปเลยเนาะ
อืม คันคันบ่ใส่ถุงมือนี่ น้ำแน่นอนเนาะ
โอ้ย น้ำพอสมควรเจ็บเพราะน้ำเท่านั้น
แม่นน้ำ
อืม
น้ำยุบก็ได้หลาย
ย่างมาพ่อแต่นี่ก็บ่แห้งหรอก
แม่น
โอ้ย
แม่นทางแตนหลายเด้
แม่นพ่อ
เกี่ยวข้าว
อืม
บ่อยากคิดสภาพอันกันเต้นตัว เออฮอดใช้นาเจ้าทั้งหลาย
ฮอดกกขามน้อยๆขึ้นมานี่
โอ
โอ้
มาในนี่บ่
้
แม่น
แสดงว่ายัง
ลงพุ่น
ลงทุนเลย
บ่หลาย
แม่นลงพุ่น
อืมเขาเป็นจ้างนำเนาะ
มันจะเร็วไวอยู่ดอก
ทั้งลุมพุ่นก็คือเกี่ยวแล้วล่ะบ่นะสาวบุญมี
เกี่ยวแล้วให้ให้ใหญ่ให้เดียว
อืม
ก็ให้บงน้อย
เขาเพิ่นก็คือสิเมื่อยเนาะมีแต่อยากนอน
ก็คือนอน
เฮ็ด
ๆแม่น
แท้นี่
เฮ็ดทงเดียวนี่บ่
คือสิเมื่อยเขาเพิ่นก็มีแต่อยากนอน
เขาสนุกบ่นะ เขาสนุกบ่นี่คือว่า
เนาะมีแต่อยากนอนแต่เขาก็เลยเมื่อยเด้
อืมเขา เอ็นหลังเนาะบ่ถือว่านอนหรอก
แม่น
กำลังเอ็น
อยู่
เขากกสูงเด้เขาแนว
เขาเขาก็
อืม
สูง
คือสิเมานะเมาแดด
<laughs>
<laughs> เมาลมเมาแดดนะ
แม่นแม่น
ก็เลยนอนจ้ะนุ่มเลยกำลังเซ ว่าซั่นๆนะ อันน้องเพิ่นเกี่ยวข้าวอันนี้ก็หญ้าอยู่เนาะ
น้องหยังเด้บ่ะ อืมเพิ่นบ่ใส่ถุง
นี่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 โทษพี่น้องไปให้เบิ่งเด้ออันนี้นะ
อิหยังอะนะ
ยุบปุ๊บแล้วบ่ บ้านเฮาเอิ้นหญ้ายกเนาะแต่ว่าทางอ่าฝั่งไทยเพิ่นจะเอิ้นหยังก็บ่รู้บ่ฮู้เขาพูดภาษาหญ้าหยังเด้พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์บอกตามบุญตาหน่อยเด้อ
อืม
หยังเนาะ อ่ะเว้าบ่เป็นก็บ่เว้าดอก
อันบางเทื่อคันผู้ใดบ่ถูกแพ้นี่ก็คันว่าบาดนี่ก็เป็น
เป็นหยัง
ไปเป็นเท่าที่นะ
ถ้าว่าพวกเอ่อเป็นเบาหวานเนาะ
แม่นบ่บ่หวานที่มักเป็นแม่น
ถึกน้ำนี่ก็บ่ได้
อืม
อืมเขายังงามแท้เนาะ
อืมเพิ่น
ผูกผูกให้น้ำเอื้อยเพิ่นก็ยังงาม
เพิ่นมาซอยบ่น่ะสาวบุญมีเอื้อเจ้ามาซอยบ่หรือว่าเฮ็ดนำกัน
แม่นแม่น
เฮ็ดงานนำกันแล้วว่า
แม่นเฮ็ดอยู่
อืมเพิ่นมาช่วยเฮ็ดงานนำกัน
อืม
โอ้ เขาเพิ่นก็คือสิแข็งแรงนี่นอนนอนอย่างเดียว
เหลืออยากนอนเนาะ
เนาะเขาเพิ่นก็อยากนอน
นอนมันนอนก็มีน้ำซ้ำเนาะ
โอ้ ให้อ้านอน นอนนอนนอนก็นอนบ่มีน้ำ
อันนี้น่ะยังงามให้นี่นะ
หือ
ให้อยู่ลุ่มผู้มีหญ้าก็มีนะ
โอ
เออตัวนี้ว่างามอยู่
้
แม่น
บ่นี่น่ะ
เพราะว่าให้แถวนี้มันเป็นไร่ลำเด้ ดำเอาแถว
เพิ่นเอาหวานบ่
หน้าบ้านบ่พุ่นน่ะ
แถวนั้นน่ะหว่านมีแต่หญ้า
โอ
โอ้บ้านน่ะบ่งาม
้
แม่น
ยังบ่ได้เกี่ยวเลยบ่นาวานนะ
มีแต่หญ้า เกี่ยวแล้วเด้
เกี่ยวน้อยเดียวนะเกี่ยวแต่
อืม
ยังบ่
โตยังก็ยังเด้
ยังเบิดให้ใหญ่ๆยัง
โอ้อ้าวข้อยว่าเกี่ยวแล้วบ่แม่นน่ะ โอ้เนี่ย
เกี่ยวแต่หา
โอ้
มื้อนี้หาได้จักไห้แล้วเนาะ
หญ้าลายก็เล่นท่าแล้วบัด
ให้ตัวนี้
ได้สองไห้บ่
แม่น
เออก็คือว่า
หญ้าหญ้าลายก็บอกให้เพิ่นเล่นท่าแล้ว
อืม
อืม
นอนหลายอืม
แม่นเนาะเขาเจ้ามันเมื่อย แม่นเมื่อยเขาเจ้า
ทางเฮาก็คันบ่ฟ้าวบ่หยังก็สิเกี่ยวซอยอยู่ดอกก็ลายทางไปก็ได้เนาะ
โดย อืม โดย
บ่เป็นหยัง
โดย
ให้ทั้งอ้ายเพิ่นได้มาเกี่ยวซอยสาวบุญมี อ่ามาซอยเกี่ยวเนาะ
ทางแม่กับอันน้องก็กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ซอยเกี่ยวข้าว
ยัง
ทันได้กินซ้ำ
แม่น
โอ้ยมื้อ
เพิ่นกำลังพักผ่อนกิน
สิ
โอ้
เห็นมันบดบดลงมาอีก
เพิ่นลงมาผัดแดดเนาะโอ้ย
แดดอีกบาดนี้ อืมเอาๆสู้ๆเด้อ
โดย
เป็นกำลังใจให้
อยากจะมีหนุ่มๆหรือว่า ย้ายหนุ่มไทยหนุ่มลาวเพิ่นบอกมาเกี่ยวซอยใจมาเกี่ยวซอยเว้นน้องเพิ่นเอานะ
<laughs>
แม่นความทางน้องเพิ่น
รีบรีบตัดสินใจเด้อเนาะหนุ่มๆทางไทย
ตัดสินใจ ถ้าเข้าลงแบบนี้นี่โอ้ยผู้ใดมาซ่านี่ข่อยจะเอาคนมาก่อนนะข่อย
ผู้ใดมาช้าแน่ก็คือ <laughs> เนาะ
เจ้าว่าได้ได้ถามดี
โดย
เพราะว่าเขาดีกันเนาะพอสมควร
แม่น
อ่าหยอกน้องเพิ่น
แต่มาทาง อ้ายเพิ่นก็ส่งเงินส่งทองมาก็ถือว่า เฮาก็ได้เป็นพลังมาซั่นซะคือของอยู่ของกินเนาะนางเนาะ
ถึงอ่า
โดย
คือกัน โดย แต่ที่กว่า
หากะเจ้ามาเกี่ยวกะบ่ค่อยมีคนกะเฮากะไว้ซื้อกินเนาะ
โดยเพราะว่าทางเพิ่นก็ดีช่วยกันดีทางเกี่ยวข้าวหยังทางบ่มีเงินซื้อ
เติมพลังน้ำเย็นๆเนาะสาวบุญมี
แม่น
กินแห้งนักน่วงเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่น
โดย
ยังเมื่อยไป
คือทางสามมือเองก็ป้าเกี่ยวเขาหนาจนดำ
แม่น หน้าเป็นดำบ่ว่าแต่เจ้าแต่ข้อยก็ยังมา
หน้าจนดำ โอ้ยเนาะอันถ้าเมื่อยเจ้าบ่ต้องเว้าเลยเรื่องนี้นะ
ได้
ช่วงนี้มันเฮาเกี่ยวข้าวน่ะก็ฮ้อนอากาศฮ้อนแน่
แม่นๆ
ก็เห็นหน้าลำก็อย่าอันว่ากันเด้อเนาะ
บ่บ่ สาบัว
เอฟซี
สาบัว
กะ
ข่อยว่า
หน้าหน้าดำก็ส่งครีมหน้าขาวมาให้เด้อว่า
โอ้
สาบัวข่อยว่า
แม่นแม่นฮะ
เออ
อ่าเฮาเกี่ยวข้าวช่วงนี้มันสิบ่ดำดอกเพราะว่าลมพัดแรงเด้
อยากได้อยู่บ่ครีมหน้าขาวนะบุญมี
โดยอยากได้
อืมเพราะว่ากว่าเราสิฟื้นโตนี่ปกติน้องเพิ่นนี่ขาวกว่านี้อีกแม่นบ่คุณมี
แม่น
อืม
ออกมา
ข่อย
แต่ก่อนทั้งน้องเพิ่นก็ไป
ไปโรงงานได้ครึ่งเดือนแล้วเด้
แม่
เฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงานก็บ่ได้สู่มาเกี่ยวก็คือตอนนี้
งานอยู่อยู่ในห่มตลอดแม่นบ่นะ
ของเรื่องเนาะ
แม่น
ก็คือช่วงนี้ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับแม่แน่ก็
อืม อันนี้ ตากลมเบิดมื้อ
สิไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นก็แม่เกี่ยวผู้เดียวแน่ทั้งน้องเพิ่นก็เลยออกมา
ดีใจออกมา
ช่วยแม่เกี่ยวข้าว
แต่คือทางนอกก็ยังสิได้เข้าไปเฮ็ดงานอยู่บ่ล่ะ
บ่
อยากเลยบ่
แม่น
อืม
เพิ่นว่ากลับเข้าไปก็คือเด็กน้อยมันเข้าโรงเรียนเด้ออกมาโดนแล้วก็อายหมู่
ไปมาเด้อ
<laughs> เอาคือว่าจังซั่นไปไปไปเงียบไปเนี่ย
เพิ่น เพิ่นก็เลยแบบว่า
อะไรหยัง
ถ้าสิได้ไปก็คือสิได้ไป
อืม
บ่ได้มีงัวบ่ซะนี่เนาะ
อยู่ไทยบ่
ยังบ่ฮู้
บ่งัวนะบ่มีบ่คือบ่มีหญ้า
บ่มี บ่มีพ่อโต
โอ้จำพอว่าเนาะ
อืม แต่ก่อนกับทั้งน้องเพิ่นก็รับจ้างเด้
บ่มีงัวบ่มี
เป็นจั่งใดงัวเพิ่นได้เพิ่นบ่มีบ่บ่มีจักดีบ่งัวน่ะ
รับจ้างเลี้ยงงัวกับเจ้า
แม่นขายเบิดแล้วตอนพ่อเสียนี่
เนาะยุ่งยาก
อืม
อืมถ้าซั่นข้างหน้าเพิ่นก็แปลแน่เนาะเฮาจูงแน่จูง
แม่น
กำลังว่ามันมีหญ้าก็ดีให้นาเฮาน่ะจะได้ให้ลูกงัวกินพร้อมเลี้ยง
แน่
<laughs>
งัวพร้อมเลยได้ข้าวพร้อมได้งัวกินพร้อม
อืมแต่ทางน้องเพิ่นบ่มีงัวว่าซั่นอยากได้อยู่บ่
แม่น
อยากได้
โอ้
อยากได้
อยากได้จังว่าเนาะเฮาเฮ็ดนาทางนอกเฮ็ดนากว้างเนาะเดินก็หลาย
แม่นแต่กี้น้องเพิ่นก็ เฮ็ดงานเด้แต่นี่เลี้ยงงัว
แม่น
อืม
เลี้ยงหยังก็คือสิได้อยู่บัดนี้เนาะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่เรือนอยู่ซานเนาะ
อืม
โตหนึ่งเท่าใดคะงัวน่ะ
ข้อยบ่รู้เด้ข้อยบ่เคยเออ
หมื่นปลายแน่เนาะ
หรือว่า
โอ้หมื่นหมื่นปลายห้าหกพัน
แม่น
แม่น
เจ็ดแปดพันอีกตามบ่
แม่นอิงตามตัวงัว
แม่นถ้า โตที่เฮาสิซื้อมาเลี้ยงเฮาก็หาโตงามเนาะก็อยากแพงแน่นะ
อยากเลี้ยงดีๆได้จูงมาให้ผัดว่าเอามาโลด
<laughs> บ่ปฏิเสธได้เนาะสาวบุญมี
จอยแม่งงองแงงเอาเลยเนาะเลยบ่ติไผเด้อ
อื ม
เอาตัวงามๆมาเลี้ยงโอ้ยข้าวเดียวพี่น้องเลยพุ่นน่ะ
หนุ่มๆ
เห็นเขาทางหน้าน้องเพิ่นก็ยังไปฝืนไปเฮ็ดคือกัน
ฝั่งไทยเนาะ มาเด้อมาเกี่ยวข้าวซอยสาวบุญมีเพิ่น
อยากนอนเขาเพิ่นก็
คอยเบิ่งแน่เพิ่นเจ้าที่เพิ่นอยู่แถวๆนี้เด้อ
ตอนนี้ก็สาวบุญมีเนาะ
ย่านเนาะน้อยกว่าประเมินนี่แหละน้อยกว่า
โอ้
กำลังต้องการเนาะสาวบุญมี
ประเมินยาก
โดย
อืม
เป็นกำลังใจให้เพิ่นที่เฮาก็ได้
ก็ดีแต่บดเนาะบดแดด
แม่น
แม่น
บดแดดแล้วก็ลมแน่
ๆบดบดแบบนี้เจ้าย่านหยังน้องบุญมี
ย้านฝนตก
ข่อยก็ว่าอยู่
ถ้าฝนตกเดี๋ยวโอ้ยเนาะ
คันว่าเด็กคันว่าฮ้อนเนาะบดเพราะว่าย้านฝน
แม่น แดดแบบว่าร้อน
จักสิว่าหยังคนเฮาก็เรื่องมากในมนุษย์นาเนาะจักสิแต่งจั่งใดเนาะ
อืม แม่ แม่
ทางนี้บัดอยากให้ฝนตกเด้ว่ะทางพี่อยากให้แดดเด้ว่ะ
โอ้มีแต่ว่าน้องบุญมีขอกำลังใจจากน้องชายเนาะ
โดย
อืมเพิ่นเห็นน้องเอ้ยอยากจะช่วยเพิ่น มาเกี่ยวข้าวซอยมาเกี่ยวข้าวซอยหรือว่าส่งเงินมาซื้อไอติมเย็นๆก็ได้นะน้องเนาะ
บ่หรือว่าได้
แม่น
น้ำโคก
ได้ว่าเบิดแล้วบ่ได้เงินมื้อน่ะ
สิเบิดแล้ว
เย็นๆแป๊บนึงเย็นๆเนาะ
จะได้มีแฮงเนาะ
อืม
คือให้น้องคนที่เขาไปซื้อในบ้านของเรา
แม่น
สบายใจ
ให้อัน
มีรถบ่
แม่น
สาวบุญมีเวลาเจ้าขี่รถมาเจ้าขี่มาทางใดนะ
บ่ย่าง
ต้องโค้งไปนะไกล
โอ้ไกลเติบเลย
โดนๆจั่งได้ขี่เมื่อบางทีก็ย่างย่าง
แต่ว่าเจ้าลัดธงเมื่อได้ค่ะ
แม่นลัดทุ่งนี่
ลัดธงน่ะเมื่อทางนี้
แม่น
อืม เพิ่นฮู้จักหรอกเนาะเฮา
เอาย่างไปตามแต่หวยแต่ยังไปแล้ว
บ่เคยมานี่เฮาชี้ไปนี่เฮาก็คือว่ามึนตึ๊บแล้วเด้นี่
ข่อยยังให้น้องมือแล้วเพราะว่าเจ้าพาข่อยมายัง
น้องเพิ่นเคยย่างไง
โป่งหวยมายัง
<laughs>
เออบอกคอยมาหา
ลัดมาเรื่อยๆบัดมาเจอ
บอก เนี่ยคอยพามา
หน้าสาวบุญมีเนาะอืม ฮู้จักเลยหน้าเจ้าบัดนี้
แม่ก็เฮ็ดเวียก
ถ้าว่า
ตลอดบ่
แม่นเฮ็ด
อืมเป็นลมเด้อยายเอ้ย
เอฟ ซี หรือว่าผู้ว่าสาว
แม่น
เป็นลม
บุญมีเพิ่นอยากมานี่คือสิพามาถึงนี่เนาะสาวบุญมี
แม่เป็นลมอันตรายเลย
เอาเป็นลมกับน้องบุญมีก็เย็นจ่วยๆแล้ว
เย็นบ่ ข่อยว่าย่านน้องเดือดร้อนอยู่เนาะมองแม่ไปลงโรงหมอ
อืม เอ้าเจ้าคือบ่ขึ้นมาเกี่ยวที่นะ
โอ้ยเราแข็งแรง
เดี๋ยวสิกลับไปเอา
มีหญ้า
เราสิกลับไปแต่ว่า
อ๋อเดี๋ยวกลับไป
เอฟซีแล้วว่ะ
โอ้
หญ้าหลาย
แม่น
แม่นบ่เนาะ
หญ้าหลาย
อื
เออ
ม
ดีกันน้องหลายมันจังสบายมีหญ้ามีหยังแน่
แม่น เอ้ยว่าคันหญ้าคันว่าแบบนี้บ่ต้องใช้ถุงมือจับหัวปวดเลย
บอกไปเจ้าก็มือโพงได้
มีสวยมีพวงเบิดเว้าหยอก
อืม
ก็ใครอยู่หรอกกันช่วงนี้ก็แบบเฮามีรถแบบปั่นไงจำคือแบบมันเฮาพวดเอานี่เนาะ
เนาะ รถปั่นก็คือของพี่ใหญ่เพิ่นเองนะว่าเนาะ
แม่น
จำคือเฮาพวดเอาหรือว่าเฮาตีเอาคือรุ่นตะกี้นี่ เฮาก็สิได้แบบ
เจ้าต้องสอบ
เลือก
ทันบ่รุ่นเด็กหลวง
ต้องหยัง
แม่นต้องได้สอบได้หยังก็โอ้ยเนาะ
เออ
เนี่ยแม่นแม่น
ทางเฮาก็บ่รบกวนน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่น
เด้อดังหลาเด้อ
โดย
เป็นกำลังใจให้
โดยขอบใจ
พ่อหนุ่มๆมื้อใดอย่าลืมเอ้ย
โดย
พี่น้องเว้าเว้าหยอกเว้าแซวเพิ่นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ไปเมื่อเฮาก็ได้
แม่น
สบายดีเด้อน้องเด้อ
โดย
สสบายดีน้องละ
โอเค สบายดี
โอ้ยสบายดีเด้อยายเด้อโดย
โดย สบายด
สบาย
สบาย
ี
ดี
โดย
โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ มาฮอด นาสาวบุญมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวสองคนสามคนเนาะ ทางสาวบุญมีเพิ่นก็เกี่ยวเข้าอ่า ล่มแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมีหญ้ามีน้ำแน่โอ้ยหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวบุญมีเพิ่นเนาะ จังใดก็สู้ๆ ถ้า เอฟ ซี หนุ่มๆพังไทยเนาะอยากมาซอยสาวบุญมีเพิ่นเกี่ยวข้าวก็ ถือว่ามาช่วงนี้เด้อเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็สาวบุญมีกำลังเกี่ยวข้าวหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้ามาบ่ได้ถ้าว่าอยาก ให้สาวบัวเป็นสะพานบุญ สิฝากเงินมาให้ทั้งน้องเพิ่นจ้างคนเกี่ยวข้าวก็ยินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้กับทั้งน้อง บุญมีเพิ่นสาวบุญมีเพิ่นเนาะอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง สาวบุญมี ขอให้แล้วเกี่ยวข้าวไวๆเนาะ ก็นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวบัวก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดก็ สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากติดตามสาวบัวหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี